เขาจะยอมทักมาก่อนหรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ แน่นอนนะคะ พลังงานของคนที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะ บางคู่คือคนเก่าที่เลิกกันไปนะ มีไพ่เดทขึ้นมาเป็น keyword แต่บางคู่ก็คือคนที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะว่ามีแนวโน้มไหมที่เขาคนนั้นน่ะจะยอมใจอ่อนแล้วทักมาหาเราก่อน นี่เป็นการทำนายแบบรวมๆนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ บางคู่นี่บล็อกกันไปหรือเปล่านะ มีไพ่บล็อกขึ้นมาด้วยนะ คนเก่านะคะที่เลิกลากันไป หรือบางคู่อยู่ในสภาวะที่ไม่ติดต่อพูดคุยกัน มีการนิ่งเงียบ แต่บางคู่นี่หมอเห็นมีไพ่บล็อกขึ้นมาด้วยนะ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะยังมีการมาแอบติดตามดูคุณ บางคนบล็อกกันไป เขาก็ใช้ account อื่นอ่ะ account หลุมก็ได้มาส่องคุณ หรือถ้าคนที่ยังไม่ได้บล็อกอ่ะ เขาก็แอบส่อง แอบส่องอยู่เงียบๆ เขายังคิดวนๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้นั่นเอง ส่องคุณบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน แต่ถ้าช่วงกลางวันที่เขาออกไปภารกิจปฏิบัติภารกิจหน้าที่การงานการเรียน เขาก็อาจจะไม่ได้มาส่องนะคะ เป็นช่วงที่เขายุ่งๆนะ เขาก็จะโฟกัสแต่เรื่องงานไปเลย แต่ถ้าช่วงที่เขากลับมาบ้านได้มาอยู่กับตัวเองอ่ะ มันจะมีความรู้สึกที่เรื่องของคุณอ่ะ มันจุดติดขึ้นมาในความคิดเขาทันที เหมือนมันเป็นอารมณ์แบบมีสวิตช์ไฟในหัวเขาอะ พอออกจากบ้านก็มุ่งมั่นทำงาน ขยันทำงาน หรืองานอาจจะหนักงานอาจจะยุ่ง หรือถ้าเป็นวัยเรียนก็กิจกรรมเยอะ พอมันยุ่งมากๆ รัดตัวมากๆ ก็ไม่มีเวลามาคิดเรื่องของคุณ แต่ช่วงกลับบ้านน่ะ เหมือนสวิตช์เรื่องการทำงานมันถูกปิด แต่สวิตช์เรื่องของคุณน่ะ มันจะถูกเปิดขึ้นมาทันทีนะคะ หมอรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ยังคิดวนๆซ้ำๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถามว่าอยากติดต่อไหม อยากติดต่อนะคะ Energy ของไพ่ไม้ที่มีความแตกต่างนะ คุณกับเขากระจัดกระจายกันไป เขาอยากให้ไม้ทั้งแปดเนี่ยกลับมารวมกันไปในทิศทางเดียวกันนะ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายทักเรามาก่อนหรือไม่ อ่ะ มาดูซิ ในเมื่อยังคิดวนๆซ้ำๆ มันก็น่าจะมีโอกาสหรือเปล่า ใบแรกก็ตกกระจายขึ้นมาเลย อืม เขาส่องเธอนะ เขามาส่องดู ส่องบ่อยด้วยนะ เขาคิดถึงแหละ เขากำลังหาทางอยู่ว่าจะติดต่อยังไง บางคนอ่ะเขาก็จะห่วงในเรื่องการเสียฟอร์มอ่ะ อาจจะแบบรู้สึกว่าการที่จะต้องทักมาก่อนมันเสียฟอร์มมันเสียหน้า แต่ตอนนี้บอกเลยนะว่า อาการฝั่งของเขาอะ มีความรู้สึกแบบโหยหาคุณต้องการคุณ อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ มีไพ่ของการเริ่มต้นด้วยนะไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญยื่นเหรียญมาเห็นไหมมีรากงอกออกมาคืออยากจะมาปลูกต้นรัก นี่พลังงานของการส่อง นะคะ และตอนนี้คือ energy ของคนที่ขาดแคลนความรัก ขาดแคลนกำลังใจ ขาดแคลนคนที่เข้าใจ บางคนนี่ขาดแคลนเงินก็ได้แล้วต้องการใครมาเติมเต็มเรื่องการเงิน ก็แล้วแต่กรณี มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา energy ของการติดต่อกลับมามันจะมีอยู่สองกรณี กรณีแรกติดต่อแบบกลับมาแบบไม่ทันไม่ทันตั้งตัว คุณอาจจะลืมเขาไปแล้วอ่ะ บางคนนี่คือเดินหน้าไปแล้วจะไปเปิดใจคบคนใหม่ๆแล้วด้วย ลืมเขาไปเลย เขาจะติดต่อกลับมาเนี่ยยื่นเหรียญกลับมาอย่างกระทันหัน มาทีคุณก็งงเลย เออฉันไม่ได้รอแล้วอ่ะมาได้ยังไงนะ กับอีก energy หนึ่งเขาจะติดต่อกลับมาช่วงต้นปีหน้า The Sun การเริ่มต้นใหม่ แสงสว่างของวันใหม่ แสงสว่างของปีใหม่ นะคะ อาจจะเป็นการส่งคำอวยพรมานะเนี่ยค่ำคืนเนี่ยค่ำคืนที่จุดพลุฉลองปีใหม่เนี่ยพอเข้าสามเอ็ดเข้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยศักราชใหม่เนี่ยก็ส่งคำอวยพรมานะก็ได้ เพราะฉะนั้นหมอว่ามีแนวโน้มที่คนคนนี้จะติดต่อกลับมาก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนี้นะคะ ชอบคำทำนายก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด repost ให้หมอด้วยนะคะ อย่าลืมเออไม่ใช่สิ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์เอ๊ะยังไงเนี่ย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ